แล้ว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  แหนบเชื่อมครับ เชื่อมให้แข็งขึ้นนะฮะ ก็ถ้าเป็นแหนบ 12 มิลนะครับ ถ้าเกิดว่า 1 2 3 4 5 6 7 แผ่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปใส่รถแล้วทำย่อนิดหน่อยเนี่ย บางที 4 ตันครึ่งเขาจะรับน้ำหนักไม่ไหว ลูกค้าก็ตัดสินใจให้เราเชื่อมนะครับ เชื่อมเพื่อให้เกิดความแข็งมากขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้เลย เชื่อมครับ แต่เราจะเลือกเชื่อมเฉพาะ 2 คู่ล่างนะครับ ก็คือคู่นี้กับคู่นี้นะครับ เราเชื่อม 2 คู่ล่าง เพื่อจะให้เขาแข็งขึ้นแล้วก็รับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ การยืดหยุ่นของแหนบก็จะเหลือ 3 ตัวที่ยืดหยุ่นได้เยอะกว่า 2 ตัวล่างนะครับ เพราะ 2 ตัวล่างเชื่อมติดกันแล้วเนี่ย ถ้าในลักษณะนี้เนี่ยต้องบอกว่า <laughs> เอาละ 4 ตัน 4 ตันครึ่งก็น่าจะพอไหวนะครับ เพราะว่าถ้าแหนบเชื่อมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความแข็งนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็มาวางเพลาลอยให้กับรถ D-Max Highlander กันนะฮะ แหนบชุดบนก็ทำการดัดใหม่นะครับ เพราะว่าแหนบเขาดัดมาแบบนอนเลย แล้วก็มาดัดเริ่มต้นใหม่ ดัดให้ใหม่เลย ลูกปืนเพลาลอย ตอนนี้เราก็กำลังอัดจาระบีเข้าไป เพลาลอยโปรครับ เป็นรุ่นที่มีเบรกมือ ABS นะครับ มีเบรกมือให้มี ABS สำเร็จ นี่ฮะรูใส่ ABS ก็อยู่ตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังอัดจาระบีเข้าไปนะฮะ ก็สวยงาม เป็นเพลาลอยที่มีเบรกมือแล้วก็มี ABS เป็นรุ่นลูกปืนใหญ่นะครับ รุ่นลูกปืนใหญ่เขาก็จะมีแผ่นสแตนเลสอยู่ เป็นแผ่นนี้นะครับ เป็นแผ่นสแตนเลสแผ่นนี้ก็จะบ่งบอกได้ว่าเพลาลอยโปรรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นลูกปืนใหญ่นะครับ อันนี้เขาไม่ได้อัดจาระบีมาให้เรานะครับ เขาแค่สวมลูกปืนมาให้ แล้วเราก็ต้องมานั่งแงะออก <laughs> มันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราให้เขาเอาหัวเพลาใส่มาแล้วก็ขันไอตัวเร่งลูกปืนอย่างเดียวมันก็ไม่ดี เดี๋ยวมันไปโดนกันดุมก็เสียอีก หรือไม่ก็ไอตัวเพลาก็เสียอีก ก็คงจะต้องเป็นอย่างนี้แหละถูกแล้ว จระบีก็อัดมาให้เป็นบางส่วนแล้วนะครับ เราได้เพลาลอยมาแล้วนะครับ เราควรมาขันกวดน็อตนะฮะกวดน็อตจานเบรกตรงนี้ให้แน่นอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเขาไม่ได้ขันมาให้นะครับ น็อตพวกนี้ถ้าขันได้ก็ดีนะครับ ไล่ขันให้ใหม่นะครับ เพื่อความมั่นใจและแน่ใจนะครับ เจมลองดูดิเอากุญแจขันตัวนี้ดิว่ามันเขาแน่นไหมเนี่ย ลองกดดูดิเบอร์อะไร12 4ไม่แน่ใจ ตอนนี้เราก็ใส่เฟืองแล้วนะ เฟืองของ Highlander นะครับจะเป็น เฟือง 1143 นะครับ รอบเขาก็จะดีนิดนึงออกตัวต้นๆเขาก็จะปื๊ดๆหน่อย 1143 ลองดูดิขันดูดิแข็งไหม นะเราต้องตรวจตาให้หมดนะครับอันนี้เราขันใหม่เพราะเขาไม่ได้ขันมาให้เราต้องขันใหม่นะครับ ทางเข้าสายเบรกมือ ส่วนน็อตพวกนี้ถ้าขันได้เราก็ควรตรวจนะครับตรวจให้ดีครับ เพราะว่าบางทีเพลาที่เขาส่งมานั้นน่ะ บางทีก็ขันตึงบางทีก็ขันไม่ตึงอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าตัวไหนตึงตัวไหนไม่ตึงดังนั้นเราก็มาไล่กันใหม่เลยก็ได้นะครับ ส่องรูหน่อยโอ้ ส่องรูหน่อยโอ้ ยกขึ้น โอเคถ้าขันแน่นแล้วก็โอเคนะครับเราก็คอยตรวจตาดูอีกรอบนึงนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย เสื้อเพลาหนาใหญ่ เชื่อมสวยงามดู <laughs> โอเคนะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นเพลาแขน 31 นะฮะ ใส่กับ D-Max Highlander ลำนี้เป็นรถยกสูง แต่ก็ยังเป็น เพลาอยู่บนแหนบนะครับ เป็นทรงรถยกสูงแต่ว่าเป็นเพลาอยู่บนแหนบนะครับลูกค้าเจาะหัวแหนบมาแล้วนะครับ เราก็ใส่เพลาเข้าไป จัดกันไปครับ ได้หมดถ้าสดชื่น โอ้แต่ลมด้วย ตรงเต็งหลังเขาใช้ตรงเต็งหลังสั้นนะฮะ ตอนนี้ก็เราก็เตรียมประกอบแล้วแหละนะฮะเดี๋ยวเราจะพักกินข้าวเที่ยงกันก่อน เพลาลอยโปรรุ่นลูกปืนใหญ่นะครับนะฮะ ตัวซีลของเขาเนี่ยด้านนอกเขาจะเป็นซีลใหญ่กว่า L ทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าเขาใช้ลูกปืนใหญ่นะฮะลูกปืนตัวใหญ่กว่าเบอร์286ขอมองหน่อย28680นะครับ28680ดังนั้นซีลตัวที่ปิดเนี่ยเขาก็จะใหญ่ขึ้นเพราะว่ารูทางด้านนี้เขากว้านใหญ่ขึ้นนะครับ ของโปร เพลาลอยโปรครับนี่ฮะประมาณนี้เลยสวยงามครับ อันนี้เราก็มาวางเพลา ให้กับรถ D-Max Highlander นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่อู่ปาริชาติเพลาลอยอู่ปาริชาติเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำกันไปเรื่อยๆนี่ฮะ เป็นซีลตัวนอกนะครับเขาจะใหญ่กว่า standard ของ L ทั่วไปนะ L ทั่วไปก็จะเล็กกว่านี้นะครับเป็นเบอร์ที่ใหญ่กว่า นี่ฮะ ลูกปืนของเขา 28680 โอเค ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราวางเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับแหนบเราก็ได้ ทรงแหนบแล้วนะฮะ ทรงแหนบก็คือเรามาไล่แหนบใหม่ ดัดแหนบกันใหม่ไล่แหนบกันใหม่ ให้กับลูกค้าใหม่เพราะว่า แหนบของลูกค้าเขาดัดมาจนนอนเลยนะครับแล้วก็แหนบเป็นลอนๆเลยแล้วก็มารีดใหม่ให้ smooth กัน ให้สวยงามมากขึ้น เดี๋ยวเราก็จะยกขึ้นแล้วนะฮะในช่วงบ่าย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับการติดตั้งวางเพลาลอย ลองดูเอาไอ้น็อต ABS ขันให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวขึ้นไปบนรถก็ต้องมานั่งสตาร์ทกันอีกเอาน็อตมาขันลองดู อันนี้ก็จะเป็นแหนบเชื่อมนะครับ แล้วก็ใช้แหนบชุดนี้แหละครับเอาไปใส่ ก็เชื่อมกันอย่างดีเลย แข็งแน่นอนครับถ้าระดับ3ตัน4ตัน5ตันนี่ก็น่าจะเอาอยู่ฮะก็จะเหลือชุดบนประมาณ3แผ่นที่ไม่ได้เชื่อมนะครับ ตรงนั้นเราก็เชื่อม2คู่ แข็งแน่นอน อ่ะโอเคเดี๋ยวรอชมนะฮะในช่วงบ่ายเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับนะฮะ จะถ่ายให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะในการที่เราจะยกเพลาลอยขึ้นนะครับให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันสำหรับการวางเพลาลอยของ D-Max Highlander นะครับเป็นรถยกสูงแต่ก็ยัง ลำนี้น่าจะเป็นทำแบบว่าคล้ายๆทรงเตี้ยนิดหน่อยเพราะเนื่องมาจากลูกค้าเขาเจาะหูแหนบหน้าแล้วใส่ตรงเต็งหลังด้วยแล้วก็แหนบชุดบนก็ จะเป็นประมาณไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับเราดัดให้เรียบร้อย ก็ใกล้เคียงเกือบ standard นะฮะ เป็นทรงของใกล้เคียงสำหรับตัวรถตัวเตี้ย D-Max ตัวเตี้ยเลย เปลี่ยนบูทหูแหนบหน้าด้วยนะครับบูทหูแหนบพังใช้นานๆก็เสียก็เราก็เปลี่ยนใหม่ครับ
ว้าว
เปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างนะครับ
รถยาวไปอีก
ตอนนี้ก็ลองเอา ABS ใส่ดูนะครับไอ้ลองหมุนว่าไหน กดหัวมันนิดนึงให้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนนะชอบทำอะไรแอบๆไม่เองสองคน หมุนมาโชว์ดูหน่อยนี่ครับเราก็จะเอา ABS เนี่ยใส่เข้าไปที่เราลองใส่ไปเนี่ยไม่ใช่อะไรก็คือเราจะลองดูเกี่ยวกับตัวน็อตนะครับเอาน็อตขันเกลียวเข้าไปบางทีเกลียวไม่ดีเงี้ยเรามานั่งสตาร์ทในรถเนี่ยจะสตาร์ทยากนะครับ หัว ABS ก็ใช้ของเดิมติดรถเขาเลยนะครับ ของเดิมติดรถก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ จะออกเป็นสแตนเลสขาวๆ เราลองใส่ดูก่อนลองขันเกลียวดูก่อนไม่งั้นเดี๋ยวใส่ไปในรถแล้วทีเนี้ยเวลาขันก็ขันยากนะครับมันติดสลงสแลกติดแหนบติดอะไรเยอะแยะมากมาย ครั้งนี้โอเคปะ
ได้พี่ น็อตไม่ยันไม่เดี๋ยวลองดูระยะจานดู
เวลาที่เราจะประกอบนะครับเดี๋ยววันนี้จะถ่ายขั้นตอนให้ดูนะครับเราก็จะต้อง ประกอบใส่แล้วก็เราก็ดูว่าหัว ABS ตัวเนี้ยกับฟันเฟืองของเขาเนี่ยอยู่ในองศาที่ใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพลาลอยมีเบรกมือมี ABS นะครับเป็นเพลาลอยของโปรนะครับ เพลาลอยโปรครับ นี่เขามีเขียนไว้อะไรด้วยแล้วนะห้ามละเมิดนะ ละเมิดนะขี้แตกนะจะบอกให้ หนาวขี้นะถ้าไปละเมิดเขาไม่ได้นะครับเนี่ยเราก็ขันไล่ใหม่นะครับนะฮะกวดน็อตพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญนะฮะต้องกวดน็อตไล่ใหม่ให้หมดนะครับ โอเค ผ้าเบรกหนาใหญ่ เราก็ต้องตรวจทุกจุดนะฮะตรวจดู กลไกเบรกมือครับ
ยาวไหมไม่พอดี ได้ได้
ถ้าเป็นรุ่นนี้เขามีแผ่นสแตนเลสแบบนี้บ่งบอกว่าเป็นลูกปืนใหญ่นะครับ
นี้
ถ้าเป็นเพลาลอยที่ไม่มีตัวนี้มาก็จะไม่ใช่ลูกปืนใหญ่นะครับ เสื้อผ้าเขาก็หนานะเนี่ยหนาใหญ่ ตอนนี้เราก็ประกอบแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะยกขึ้นรถแล้วนะครับชุดแหนบก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะ เดินเรื่อง โอเค เดี๋ยวรอชมตอนบ่ายนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ